สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกเป็นของคุณสิริการจากจังหวัดตรังนะคะ จะมีเป็น soft นะคะ เป็น soft โลเบสนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น 2 สี อันนี้จะเป็นลิงไซส์จัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น ถุงเงินนะคะ สีม่วง soft เสิร์ฟชวานะคะปลาวาฬสีชมพูนะคะ ยัมมี่นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นหัวใจผลไม้นะคะ ก้อนทองนะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นโดนัทยัมมี่นะคะ bun ไซส์จัมโบ้ อันนี้เป็น popular นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นหัวแมวนะคะ bun นะคะ วงกลมนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นหมาเฟนกับป๊อปคอร์นด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องชดาพรพันธ์จากนครราชสีมานะคะ แบบแรกนะคะจะมีเป็นกล่องปลาไทยากินะคะ 1 ชิ้น คัพเค้กนะคะ อันนี้เป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เค้กยูนิคอร์นโคนไอติมนะคะ 2 ชิ้น อันนี้เป็นหมีนะคะ เค้กหมี แล้วก็อันนี้เป็นเค้กยูนิคอร์นนะคะ อีกแบบนะคะ 1 ชิ้น ตุ๊กตาผลไม้นะคะ อันนี้เป็นลิงตาหัวใจนะคะ 1 ชิ้น แกะอาปาก้านะคะ 1 ชิ้นค่ะ กล้วยจัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น พิซซ่านะคะกับเฟรนช์ฟรายนะคะ อย่างละ1ฮอทดอกนะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะ พิซซ่าไซส์จัมโบ้ค่ะอันนี้เป็นฮอทดอกกับกล้วยจิ๋วด้วยนะคะ ก็ขอบคุณออเดอร์ทั้ง2กล่องนี้มากๆเลยนะคะ เยอะมาก อันนี้ก็คือหมดทั้งร้านเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ